สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จออกณวังสระปทุม พระราชทานพระราชวโรกาสให้นางเทียนรัตน์นวมรัตน์ ประธานมูลนิธิหัวใจบริสุทธิ์ และนางสาวกุลพรพัฒน์วงมาจารพิญญา ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทไทยสมายบัสจำกัด พร้อมด้วยคณะกรรมการมูลนิธิเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย เวลา สิบห้า นาฬิกา สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงแรม The Athenee Hotel Bangkok A Luxury Collection Hotel เขตปทุมวัน ทรงเปิดการประชุมวิชาการนานาชาติเรื่องวิศวกรรมฟื้นฟูสมรรถภาพ และเทคโนโลยีสิ่งอำนวยความสะดวกครั้งที่ สิบแปด หรือ iCreate สองพันยี่สิบห้า ซึ่งมูลนิธิเทคโนโลยีสารสนเทศตามพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ร่วมกับกลุ่มความร่วมมือด้านวิศวกรรมฟื้นฟูสมรรถภาพ และเทคโนโลยีสิ่งอำนวยความสะดวกแห่งเอเชีย หรือ Create Asia กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม โดยสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ หรือ สวทช และมหาวิทยาลัยมหิดลจัดขึ้น ภายใต้แนวคิด Empowering Life Human Centered Innovation in Health Wellness Aging and Ability เกี่ยวกับเรื่องยกระดับคุณภาพชีวิตด้วยนวัตกรรมด้านสุขภาพ สังคมสูงวัย และการเพิ่มศักยภาพให้ผู้พิการที่ยึดคนเป็นศูนย์กลาง งาน iCreate มีจุดเริ่มต้นจากพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ที่ทรงให้ความสำคัญกับการประยุกต์ใช้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เพื่อส่งเสริมให้เกิดการมีส่วนร่วมอย่างเต็มรูปแบบ เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของคนพิการและผู้สูงอายุ และจัดต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน และครั้งนี้ยังเป็นการเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสมหามงคลทรงเจริญพระชนมายุ เจ็ดสิบ พรรษา ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หลังจากพระราชทานรางวัลแก่ผู้ชนะเลิศการประกวดสิ่งประดิษฐ์สำหรับคนพิการ และผู้สูงอายุระดับนานาชาติด้านนวัตกรรมการออกแบบ และด้านเทคโนโลยีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้ว มีพระราชดำรัสเปิดงาน iCreate สองพันยี่สิบห้า ทรงฟังการแสดงปาฐกถาพิเศษ และทอดพระเนตรนิทรรศการต่างๆ อาทิ ผลงานของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ได้แก่หุ่นยนต์วีลแชร์เดินได้ ผลงานของสภากายภาพบำบัด อาทิ เทคโนโลยีเซ็นเซอร์ เพื่อประเมินการทรงตัว และประสิทธิภาพการเคลื่อนไหว เก้าอี้วัดมวลกล้ามเนื้อสำหรับชุมชน งาน iCreate สองพันยี่สิบห้า จัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีกิจกรรมสำคัญประกอบด้วย การบรรยายปาฐกถาพิเศษ การนำเสนอผลงานวิชาการ การอบรมเชิงปฏิบัติการ การแข่งขันนวัตกรรมนักศึกษาระดับนานาชาติ และนิทรรศการเทคโนโลยี ถือเป็นศูนย์รวมของบุคลากรทางการแพทย์ วิศวกร นักวิจัย ผู้ประกอบการ และนักศึกษาจากหลากหลายประเทศทั่วโลกรวมถึงผู้เชี่ยวชาญระดับโลก ในการนี้ทรงร่วมงานเลี้ยงพระกรยาหารเย็น มีการแสดงของนักเรียนผู้พิการจากโรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบ มูลนิธิช่วยคนตาบอดแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชินูปถัมภ์ และโรงเรียนสอนคนตาบอดกรุงเทพ